สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ความฝันบ่าวหน่องเองครับ คืนที่สองครับผม ฝันคืนที่สอง เป็นฝันที่แปลกแฮงครับ แปลกแฮง เท่าที่ฝันมา เท่าที่เจ้าของว่าฝันนี่ก็ถือว่าฝันมื้อนี้ฝันแปลกครับ แปลกจนแบบสิกล้าเว้าให้คนฟังบ่ แต่ก็ต้องเว้า เพราะครับเนาะครับเนาะ เพราะว่าหยัง บ่แน่ครับ เฮาอาจสิได้มารับโชคไปนำกันก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด แต่ก็บ่แน่ดอกครับ ก็ลองพิจารณาเอา ลองพิจารณาเบิ่ง ที่ว่าฝันแปลก ฝันว่าจั่งใด ในฝันน่ะ ฝันคืนวันพระเด้ นี่ก็เป็นวันอาทิตย์ นี่วันอาทิตย์นะครับเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์ บ่าวหน่องฝันคืนวันพระ บ่าวหน่องฝันว่าเห็นอันคนท้อง เห็นคนอุ้มท้อง เดินอยู่ข้างทาง บ่าวหน่องก็ขับรถ ขับรถอีหล่าน้อยนี่ล่ะ ขับไป ไปเจอเพิ่นพอดี เพิ่นกำลังย่าง ย่างมาคนเดียวเด้ เดินมาคนเดียว เดินมาแล้วเพิ่นก็อุ้มท้อง เพิ่นก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เหมือนกับคนเจ็บท้องอะ เหมือนกับคนเจ็บท้อง บ่าวหน่องก็เลยว่า ฮะ ผู้ใด คนท้องคือจั่งได้มาย่างอยู่นี่ บ่าวหน่องก็เลยจอดถาม บ่าวหน่องก็เลยว่า สิไปไส เพิ่นบอกว่า เจ็บท้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นเจ็บท้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นเจ็บท้อง เพิ่นก็เลยบอกว่า ไปส่งอยู่โรงพยาบาลแหน่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ไปส่งอยู่โรงพยาบาลแหน่ พอบัดขึ้นรถได้ ก้าวขึ้นรถได้ รถยังบ่ทันได้ออกโตเลย กำลังจะออกโต เด็กน้อยคนนั้นก็คลอดลงมาใส่รถบ่าวหน่อง เพิ่นบอกว่า อัน คลอดแล้ว คลอดแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ คลอดแล้ว คลอดแล้ว พาไปโรงพยาบาลแหน่ พาไปโรงพยาบาลแหน่ คลอดแล้ว คลอดแล้ว ว่าซั่น เลือดเต็มอันรถเจ้าเลย เพิ่นว่า เลือดเต็มรถเจ้าเลย ว่าซั่น เพิ่นนั่งเบาะหลังนะ บ่าวหน่องเอาพยุงเพิ่นไปใส่เบาะหลัง แล้วเพิ่นก็บอกว่า คลอดแล้ว คลอดแล้ว ว่าซั่น บ่าวหน่อง ห้วย คือสิมาคลอดไวแท้ ว่าซั่น จัก เพิ่นว่า พอบัดนี้คลอดมาแล้ว บ่าวหน่องก็บ่ได้เบิ่งดอกว่าเด็กน้อยคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย บ่าวหน่องก็เลยว่า ไป สิพาไปโรงพยาบาล ที่แปลกสุดก็คือ เด็กน้อยคนนั้นเว้าได้ครับ เว้าได้ เด็กน้อยคนนั้นบอกว่า บ่ไป บ่ไปโรงพยาบาล สิไปกระท่อมหลวงปู่สวง เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวหน่องเอาแล้วบาดนี้ ในฝันเลยเด้อนี่ ในฝันบ่าวหน่องก็ยังงง เอาแล้วบาดนี้ เพิ่นบอกว่าสิไปกระท่อมหลวงปู่สวง ตอนแรกบ่าวหน่องก็คิดหยังบ่ออก บ่าวหน่องก็เลย เอ้า กะซั้นไปกระท่อมหลวงปู่สวงอยู่บ้านก็ได้ ว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยขับรถพาเพิ่นมากระท่อมหลวงปู่สวง บัดนี้ แม่เพิ่นก็ แม่พอบัดมาฮอด แม่เพิ่นว่า เอ้า เด็กน้อยเกิดหว่างหั้นนี่ เป็นหยังคือเว้าได้ บ่าวหน่องก็ว่า บ่ฮู้คือกัน งงคือกันล่ะสิ เป็นหยังเด็กน้อยคือเว้าได้ พอบัดมาฮอดกระท่อมหลวงปู่ เปิดประตูลง เปิดประตูออก เด็กน้อยคนนั้นคลาน คลานมา นั่งอยู่หม่องกระท่อมหลวงปู่ แล้วเพิ่นก็ไหว้หลวงปู่ พอไหว้แล้วปุ๊บ เพิ่นหันมา เพิ่นหันมา จักมือเพิ่นน่ะกำอีหยังเด้ ตอนแรก มาไหว้หลวงปู่ปุ๊บ บัดนี้เพิ่นก็หันมา เพิ่นก็กำ เหมือนกับเพิ่นกำอีหยังไว้สักอย่าง เพิ่นก็เอาให้บ่าวหน่อง อ่ะ เอาให้เก็บไว้เด้อ เพิ่นว่า พอบัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยว่า อีหยังน้อบาดนี้ เพิ่นก็เอาของในมือเพิ่นให้ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยรับไว้ รับไว้ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยมาเบิ่ง เป็นเหรียญหลวงปู่สวงเหรียญหนึ่ง แล้วก็เป็นพระรูปหล่อของหลวงปู่องค์หนึ่ง บ่าวหน่อง อ้าว คือเป็นแนวนี้ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น บ่าวหน่องก็เลยมานั่งอัดคลิปนี่ล่ะ เพราะว่ามื้อคืนนี่ คืนวันพระนี่ บ่าวหน่องมานอนอยู่กระท่อมหลวงปู่ บ่าวหน่องมานอนกระท่อมหลวงปู่ เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องมานอนว่า เพื่อปู่เพิ่นมาให้โชค หรือว่าเพิ่นสิมาให้เข้าฝัน หรือว่าอิหยังจักอย่างเนี่ย ก่อนนอนบ่าวหน่องก็ปล่อยจิตให้ว่างเลยเด้ รู้สึกว่ามื้อคืนนี่จิตว่างดี บ่าวหน่องก็เลยอธิษฐานบอกปู่ล่ะ ปู่เอ้ย ให้ลูกฝันอีกแน่ ถ้าอยากให้มีโชค ให้ลูกฝันอีกแน่ ถ้าบ่อยากให้มีโชคก็บ่ต้องฝันก็ได้ บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ มาฝันอีหลีครับ แต่ว่าก็ฝันแปลกๆ ครับ บ่าวหน่องก็เลยจักสิว่าจั่งใด คันผู้ใดได้เลขตัวใดก็ลองแปลให้บ่าวหน่องอีกเด้อครับเด้อ ฝันแบบ ฝันว่าเด็กน้อยมาคลอดลูก คนมาคลอดลูกใส่รถ แล้วก็เด็กน้อยอยากมาไหว้หลวงปู่สวง เด็กน้อยเกิดหว่างหั้นนี่ล่ะ เว้าได้ว่าซั่น งึดหลาย ทะเบียนรถบ่าวหน่องกะ 9902 9902 ก่อนบ่าวหน่องสิตื่น เพิ่นก็ให้พระหลวงปู่ไว้สององค์ ก็คือ เหรียญองค์หนึ่ง แล้วก็รูปหล่อองค์หนึ่ง บ่าวหน่องก็เลยงงๆ ฝันคืนวันพระครับ ฝันคืนวันเสาร์ คืนวันพระ มาก็เป็นวันอาทิตย์นี่แหละ บ่าวหน่องก็เลยมานั่งอัดคลิปนี่แหละ บ่าวหน่องก็เลยว่า โอ้ เป็นแนวใดน้อวะ ก็เลยคิด จักสิเอาเลขตัวใด จักสิแปลเลขตัวใด บ่าวหน่องก็ยังแปลบ่ถืกอยู่เดี๋ยวนี้ ผู้ใดแปลเป็นจั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เด็กน้อยมีสี่บ่ หรือจั่งใด แต่ว่าคันเด็กน้อย อ่ะ จั่งใดก็ลองเบิ่ง แต่ว่าบ่าวหน่องสิแปะทะเบียนรถไว้ให้ก่อนก็แล้วกันเนาะ 9902 แล้วก็ที่เหลือคอมเมนต์มา แปลเลขซอยกันกับบ่าวหน่องเนี่ยล่ะ ซอยกันเด้อครับเด้อ แปลเลขซอยกัน ก็จั่งใดก็บ่าวหน่องก็ให้เอฟซีนี่ล่ะแปลซอยนะครับเนาะ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง บ่าวหน่องก็ยังงงๆในความฝันอยู่ เพราะว่าบ่าวหน่องฝันแปลกแฮง แต่ว่าสิเป็นเลขปริศนาอีหยังจั่งใด อันนี้บ่าวหน่องบ่ฮู้คือกัน บ่าวหน่องก็บ่ฮู้กัน ค่อนข้างจะเป็นปริศนาน่ะ เด็กน้อยให้พระมาสององค์ ให้ใส่ในมือ มีห้าบ่ มีห้า มีสอง มีเก้าบ่ หรือจั่งใด เอ้า บ่าวหน่องก็งงคือกัน ลองแปลเบิ่งครับเด้อ เพื่อเฮาได้มีโชคไปนำกัน ผู้ใดแปลได้ และผู้ใดได้โชค บ่าวหน่องก็ดีใจนำ แต่ว่าบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าบ่าวหน่องสิแปลเป็นตัวใด เพราะว่าบ่าวหน่องแปลเลขบ่เก่งปานใด บ่าวหน่องก็แปลเลขบ่แม่นปานใด ก็บ่แน่ บ่าวหน่องอาจจะได้โชคกับเอฟซีก็ได้ จั่งใดก็มาแปลเลขให้บ่าวหน่องแหน่เด้อครับเด้อ งวดนี้วันที่ 1 มีนา 67 เฮามารับโชคไปนำกัน แต่ว่าบ่าวหน่องไปขับรถไปข้างนอกมาเมื่อกี้นะ บ่าวหน่องได้ 902 มาสามใบ เพราะว่าไปเจอกันกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่พอดี ซื้อมาเมื่อกี้นี่แหละ อันแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาพอดี บ่าวหน่องไปหาอันซื้อเลขธูปปู่ 029 029 บ่ทันมี เพิ่นว่ามีแต่ 902 เอาบ่ล่ะ ห่วย มันก็ตรงกันปานนี้ก็เลยเอานะครับเนาะ จั่งใดก็บ่แน่ครับ อาจสิมาสามตัวท้ายก็ได้ หรือหยังก็ได้ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน รับโชคไปนำกันครับ จับเงินหมื่น จับเงินแสน งวดวันที่ 1 มีนา 67 สวัสดีครับ